เฮานะครับ
โอ้นี่ตำบลกลางใหญ่อุดรธานีเอ๊ะเสียงไปเลยมาดังๆจังวงเสียงเยอะ
อ่าอันนี้คือลำดับที่แปด
โอ้ เอาต่อไปลำดับที่
มาดูงานไทยพวน
ลำดับที่เก้า
ลำดับที่เก้าลำดับที่
ครับไทยพวน
จากตำบลโพตากอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายครับ
เก้าการแสดง อ่าชื่อเพลงชื่อเพลง
อ่าชื่อการแสดงอ้อนบ่าวพวนชวนเที่ยวโพตาก
โอ้โหโพตากนี่นะผลิตใจหารเบิร์นตำบลเพลงเลยการแสดงมาลำดับที่สิบ
อ่า จังหวัดอุตรดิตถ์ครับฮักสาวไทยพวนอุตรดิตถ์ครับ
โอ้น่าสนใจเนาะครับสาวไทยพวนอุตรดิตถ์
อ่าต่อไปครับอ่าเรา
ลำดับที่เอ่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ดลำดับที่สิบเอ็ดก็คือ
เอ็ด เออ
บ้านรับหมื่นพวนของอำเภอเวียงสาครับชื่อการแสดงสาวเข็มฝ้าย
มาเที่ยวงานประเพณีสืบฮีตฮอยตามรอยไทยพวนครับ
อันนี้พี่น้องเราเองเนาะเออ ลำดับที่สิบสอง
จากจังหวัดเชียงใหม่
เป็นงานผ้าป่าผ้าป่าของไทยพวนทั่วทั่วประเทศไทยนะครับมาร่วมงาน
ครับผม เชียงใหม่เจ้านะครับ ลำดับที่สิบสามเป็นพี่น้องจากจังหวัดหนองคายครับ
โอ้น้องคาย
มนต์เสน่ห์ไทยพวนบ้านมอ
อ๋อนะของอาจารย์สนองเข็มพรมมามาจากนู้นอ่า
เออ แล้วก็การแสดงเผ่าพวนลาวไทย
เป็นสองสุด
สองชุดครับ
อันดับที่สิบสี่โอ้โห
เออเป็นของบ้านฝ่ายมูลเขานะครับ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เออเจ้าภาพมีสองเพลงครับซุ้ม
อ่า อ่า
งานผ้าป่าครับงานผ้าป่า
ลาวพวนกับสาวเสียงขวางครับ
โอ้นี่บ่ต้องห่วงเจ้าภาพซ้อมทุกมือลำดับที่สิบห้า
จังหวัดนครนายกครับจังหวัดนครนายกลำดับที่สิบห้า
ว่าอย่างเลย
อ่าการแสดงสดลำพวนชอยพวนนะ
ชอยพวนอีกตั้งหากโอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
โอ้ แล้วก็ตามด้วยรำวงย้อนยุคครับ
โอ้อันดับสุดท้ายคือมีการแสดงสิบหกลำดับอันดับสุดท้ายได้แก่
ลำดับ การส่งธงให้กับจังหวัดลพบุรีเจ้าภาพปีถัดไป
โอ้ โอ้โห
แล้วก็จะมีการแสดงของลพบุรีจำนวนหนึ่งชุดการแสดงครับ
รวมแล้วสิบหกชุดการแสดงน้องว่ามันจะเลิกจากทุ่มจากยาม
พิธีการเนี่ยนะได้เตรียมการไว้
เออ
เท่าที่จำนวนนาทีที่มึงมา
เออ
ก็สักประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่งยังยังยังเร็วสุดตีหนึ่ง
อ่า
ไหนว่ามันต้องมีตีสองเนี่ย โอ้โหตอนนี้วงลำวงแล้วลำวงเริ่มกองยาวนะกองยาวอยู่ข้างหน้านี้
ครับ อ่า
กำลังเมามันเลย
ครับผม
นะ ส่วนหน้าองค์พุทธเมตตานี่ก็โอ้โหนี่กำลังถ่ายภาพเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว
มาดูบรรยากาศโดยทั่วไปครับ
ครับ
นะครับไตรพระราชทานกรมสมเด็จพระเทพนะอ่ะตอนนี้มีเลยแด่มีไปเลย
ครับ อ่าประชาสัมพันธ์นะครับนอกจากเพจที่นี่เมืองน่านถ่ายทอดสดแล้วเขายังมีการถ่ายทอดสดโดยไทยพวนบ้านฝ่ายมูลนะครับไปยังเพจไทยพวนแห่งประเทศไทย้โดย
โอ ดีแท้ดีแท้
คร
แสัดงว่าเรามีการถ่ายทอดไลฟ์สดสามสาม
บ ทดสอบเออ
สามเพจเลยเนี่ย
นะหลายหลายช่องทางนะ
หลายช่องทาง
อันนี้พี่น้องทางเรือนี่
นี่ทางเยอะนี่มันผสมกันบ่ฮู้เผอเป็นเผอแล้วเนี่ย
นี่ม่วนซื่นเนาะนำกันเนาะอ๋อ
บ่ฮู้ว่าเผอเป็นเผอแล้วนะครับแม่นเผอจะมาแม่นเผอก็ได้ตอนนี้ท้าทายเลยนะท้าทายเลยนะแม่นเผอก็ได้มาร่วมวงกองยาวกันเนี่ย
เอ้า เสียง อ่าม่วน
งานผ้าป่าไทยพวนทั่ว
เออ
นำกันครับม่วน
บ่ฮู้ว่าเผอเป็น
ประเทศไทยครับวันนี้
โดยกัน
เผอ
มาจัดอยู่ที่
เออร่วมกันได้หมดครับ
สองสามสี่
อ่าอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านครับ
คนพวนมักม่วน คนพวนอยู่เกิดได้ยินเสียงฆ้องเสียงก้องแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ
test test
จะเข้าพิธีการแล้วบอกด้วยครับอ่า
ว้าว
ตอน
ว้าวไปก่อนว่าไปก่อน
ว่าไปก่อนครับขอบคุณครับอาจารย์วงศักดิ์ครับ
ก่อนนะ อ่า
อ่ะม่วนไปเรื่อยๆครับณเวลานี้ไปเรื่อยๆเอออ้าว
โอ้โห เอายาดมยาอมยาหม่องก็เตรียมเดี๋ยวเนอะเพื่อนเผื่อพาผู้เฒ่ามา นี่นะครับกองยาวพื้นบ้านผสม
อันนี้เป็นบรรเลงสดเลยนะครับเนาะอาจารย์ดรเนาะ
เลยสดเลยสด
อ่า
พวนเฮาอย่างเลอก็ได้ดนตรีอย่างเลอก็ม่วนได้ทั้งนั้นแหละเนาะเออ
นะ นี่รวมกันหลายจังหวัดหลายที่นะครับ ตีข้อง
บอกว่าเผลอเป็นเผลอบอกว่าผู้บ่าวบ่ค่อยมีมีเรื่องเรื่องยศคนเดียวเองนะนะ
เออ
เออมีเรื่องยศวิทยาวุฒิคนเดียว
ม่วนได้หมด สร้างบรรยากาศตรงนี้
เออ มาซ้อยกันเนี่ยเนอะผู้บ่าวเอ้ยผู้สาวยี่คองแล้ว
<laughs> ครับผม อ่า ของกองนะครับเดี๋ยวถ้าอีทกระบอกเดี๋ยวจะเพิ่มเปิดดนตรีทั้งกี้แทรกเข้าไปเนาะ
มา
โอเคป่ะครับ
งานผ้าป่าของไทยพวนครับ
อ่า
ไทยพวน
สาวไทยพวนรันจวนใจเนี่ยเอาละเดี๋ยวคนพวนมิวสิกจัดเธอครับติดต่ออ่ามาที่ได้วันดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีโอ้ยังไหวเนาะ
เดี๋ยวฟ้อนนำกันครับลำวงตัวกันสาวไทยพวนรันจวนใจ จากคนพวนมิวสิกครับผมนะเผยอยู่เกิดกับมวนน้ำกันเด้อซอยกันซอยกันมวน
ทุ่งโฮงทุ่งโฮงเต็มยศเต็มเต็มเต็มที่เลย
สุดยอดครับ ครับผมนะเดี๋ยวรอเสียงกำหนึ่งนะครับพอดีมีสลับเสียงอ่าซอยกันครับตอนมือนี้นั่นเขาถือว่าได้มาซอยกันเอ็ดบุญเยอ นะครับทำบุญ อ่ามวนเลยครับเต็มที่ครับเอ้า
เอาโลดเนอะ แม่นเผอยี่เอ็ดเพลอเอ็ดเพลอบ่มีเผลอว่าเผลอแล้วเมื่อเนี่ย
เฮ้ เฮ้ เฮ้
<laughs>
เออ
มาดูรำวงกันครับรำวงชาวบ้าน
อ่ารอสักคำว่านี่ทดสอบเสียงอยู่ทดสอบเสียง
อาจารย์พงศักดิ์เขาบอกว่าเอาสักสองสามเพลงก็เอาเชิญเลยครับเอาม่วนกันนะครับคนพวนเฮายี่สิบสี่จังหวัดสี่สิบห้าชมรม
สี่เพลงยังได้เลย
อ่า อย่ายอมแพ้กันเนอะ
ด็อกเตอร์สี่เพลงยังได้เลยให้มวลซื่นกันเต็มที่
สี่เพลงเอาอาจารย์พงศักดิ์มาเฮ้สี่เพลง
ให้มวลซื่นกันเต็มที่เผยอยู่เกินลำฮัดแหละ
สี่เพลงสี่เพลง
เผยอยู่เกินลำฮัดให้มวลซื่นเต็มที่
อ่า
ต้อนรับ พระไตรพระราชทาน ของสมเด็จกรม พระกนิษฐาธิราชเจ้าเต็มที่ไปเลยเผยอยู่เกินลำฮัดแหละ ลำฮัดเลย
เอาเลยครับแบบเนี้ยมันหาหมื่นยาก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มีเฉพาะชาติพันธุ์พวนเท่านั้นแหละ
พื้นที่เขากว้างไปแล้ว
เออเอาให้เต็มที่เลย
พื้นที่เขากว้างไปแล้ว แปะหน่อยเด้อ กราบนะครับ นมัสการนะครับทำบุญเลยครับ มื่อนี้เขาได้รับเมตตาอย่างสูง
บรรยากาศงานผ้าป่าของไทยพวนแห่งประเทศไทยครับ
จาก เจ้าคณะจังหวัดนะครับพระศาสนาภิบาลพระพระราชศาสนาภิบาลนะครับศาสนาภิบาลนะครับได้เมตตามาเป็นเกียรติกับพี่น้องพวนทั่วประเทศครับ หลับได้ครับหลับได้หลับไปก่อนเสียงเพลงแห้งแหมน้อย ทำมันเล่าใจไปเลยคนพวนมิวสิก
คนพวนมิวสิก เอาแหงจักหน่อยหนึ่ง
พี่น้องเขาที่ยืนอยู่เมืองมานั่งเก้าอี้ได้เลยนะครับเก้าอี้ทางไหนนั่งให้เต็มเลยครับ
ครับ เอออย่ามั่งอย่านั่งมึงละล้าอ่า
ด็อกเตอร์เชิญชวนพี่น้องเขามานั่งมานั่งเก้าอี้เขาเต็มเลย
เลย
มานั่งเก้าอี้เขาเต็มเลย
ครับคนพวนเฮามานั่งกันประจำเก้าอี้ได้เลยครับอ่า
หอม
มึงนะครับนี่ครับหาเมืองยากถ่ายรูปกันไหมเนอะ
ฮ้อน ฮ้อนเหลือเกิน
บอกว่าแหงมาจากเรา เมื่อเช้าก็บอกมีแหงกินยาความดันกินยาหัวใจพอเรามาเจอเสียงเพลงเท่านั้นแหละ
งานผ้าป่าไทยพวนของประเทศไทยครับ มาดูรำวง
มามาบ่ต้องมายืนมึงละลา เออ
เออมาซอยกันเด้อฟ้อนได้นำได้นะ
มามา มาออกกำลังกันจังน้อยหนึ่งอีกสามเพลง
ออกกำลังกาย
เออมึงเอาเนอะลูกเมียเผลอผัวเผลอมึงเอาเนอะอยู่ไม้เอ็นเงียบๆเห็นไหม
มันก็คือแท้ด็อกเตอร์ มันก็คือแท้
เออ
คนพวนของมันก็คือแท้
ซ้อมกันมันต้องหลายเดือนมันจะมาลำมาสิบนาทีบ่ได้
เออ ซ้อมมาหลายเดือนก็เอาเต็มที่เลย
เอาเต็มที่
ต้องบอกว่าซ่อมมาเป็นปีเลยนะครับนี่
เอาเต็มที่เลย เอาเต็มที่แก็บเต็มคาราเบลเลยด็อกเตอร์
อ่า
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เชิญชวนเต็มที่เลย
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ไหมบ้าง
กำลังไล่สดอยู่ครับ
เออเอากันเต็มที่เลยอ่า
อ๋อต่อแหมเพลงครับต่อแหมครับเพลงมาเรื่อยๆนะตอนนี้รอ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับครับผม อ่าเผยอยู่เกิดกับฟ้อนได้ล้ำได้หน่อยนะครับเต็มที่เลยนะครับ
ผู้ภัยครับ
ครับพ่อ
เชิญพ่อแม่พี่น้องเขานั่งเก้าอี้ให้เต็มนะครับ
โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับที่อยู่ตามที่ต่างๆที่ยืนอยู่นี่แหม
ครับ
เชิญนั่งที่เก้าอี้นะครับเขาไม่ได้แบ่งว่าเผยจะนั่งเออ
เชิญนั่งเลยครับ
เก้าอี้เหลือว่างเข้าไปนั่งได้เลยครับ
เอาไปนั่งได้เลย
อ่า
ครับ
ผมมีเจ้าของ
สาวน้ำตรงห้องเขาไปนั่งเลยครับสาวน้ำตรงห้องเขาไปนั่งได้เลย
เชิญเลยครับเชิญเลย
ไปนั่งเค้อๆกัน
นั่งเบาะกันเออ
เออ ข้างนอกพูดกันนั่งได้เด้อท่านมาแล้วนะครับ
นั่งที่เก้าอี้เลยครับ
อ่าบ่เป็นอย่างครับแดดมันแรงบ่เป็นอย่างนะครับเอ่อรังสีบ่ได้ทำร้าย